เอามาบอกว่าอะไร
ผมว่าคนทั้งประเทศก็งงนะครับกับทุกคนเห็นคลิปกันหมดแล้วนะครับแต่พอจะแตะแตะก็แตะนะครับวิธีแตะของเขาก็แต่ว่าเอาง่ายๆนะครับที่น้องมาหาผมแล้วก็น้องบอกว่าเขาไม่เคยมีใครทำกับเขาแบบนี้แล้วเขาก็ ตบเขาค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็ให้ดูคลิปกันเนี่ยก็น่าถึงกับหน้าสั่นเลยแหละ นะครับแล้วจริงๆแล้วคือน้องเขาเนี่ยเขาเป็นลูกค้านะครับ เขาไม่ใช่ว่าเป็นสนิทอะไรกันมาก่อนหยอกล้อหรือเป็นเด็กในเครือหรืออะไรอย่างนี้นะครับเขาเป็นลูกค้าแล้วว่ามาทำกับลูกค้าแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ดีนะครับ
แต่พี่มาเขาบอกว่าอันนั้นก็คือตอนนั้นเขาเคลียร์จบไปหมดแล้วนะตอนนั้นทำไมมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเคลียร์จบนะครับน้องจะไปแจ้งความไหมน้องจะบล็อกไลน์บล็อกเบอร์ไหมน้องจะย้ายโรงแรมหนีไหมน้องจะเปลี่ยนเที่ยวบินไม่ไปด้วยกันไหมที่สำคัญก็คือล่าสุดวันนี้น้องจะไปออกรายการ ทำไมน้องถึงไม่ไปเจอ กับคนที่ตบที่เกาหลีเพราะอะไรไม่ไปออกรายการคู่กันนะครับ
ข่าวอะไร
ก็ใช่ครับเขาถามผมว่าเขาดำเนินคดีที่ไหนได้บ้างผมก็บอกดำเนินคดีได้ทั้งสองที่เลยนะครับที่เกาหลีก็ดำเนินคดีได้แล้วน้องก็บอกว่าเองว่าถ้าเกิดผมไปดำเนินที่เกาหลีนะเดี๋ยวตำรวจจะต้องไปจับเขาเลยนะเพราะตำรวจเขาบอกว่าเขาเอาจริงเรื่องนี้ผมก็ไปดำเนินคดีเลยนะครับแล้วเก็บหลักฐานมาถ้าวันนึงอยากจะไปดำเนินคดีไทยจะได้เอาหลักฐานตรงนี้มาต่อได้นะครับ ก็ตอนแรกนัดหมายกันนะครับว่าเดี๋ยวกลับมาน้องจะแจ้งความแต่ว่าหลังจากที่ วันนั้นเนี่ยน้องได้มีการไปพูดในคลับเฮาส์ นะครับผมก็ได้มีการพูดตรงๆอ่ะตำหนิน้องไปแล้วครับว่า คนที่ support เราอย่างประชาชนที่เขาติดตามข่าวเนี่ยนะครับเขาได้มีการ support เราไม่อะไรแต่ว่าเรากลับไปปกป้องคนที่ทำร้ายแต่ไปว่าคนที่ support เราก็คือประชาชนที่เห็นใจน้องเนี่ยผมบอกว่าที่น้องทำอย่างนี้ไม่ฉลาดเลยอ่ะแล้ว ผมก็ไม่ค่อยพอใจนะว่าทำอย่างนี้ประชาชนที่เขาเห็นใจเราเห็นอะไรเขาจะคิดกับเรายังไงนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีการคุยกับน้องอีกเลย นะครับฉะนั้นน้องจะไปดีกันหรือว่าอะไรกันผมก็ไม่อยากจะไปเอาง่ายๆนะไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครกลับมาดังละ นะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับใครจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาดีกว่า
แต่ตอนนี้ก็คือคนกลายเป็นว่าบอกว่าน้องอ่ะหิวแสงแล้วว่าแบบไม่ทำแบบนี้แบบนี้
คือน้องอ่ะผมได้มีการถามว่ากลับมาเนี่ยจะมีการแถลงข่าวไหมนะเอาเรื่องประเด็นหิวแสงนะน้องก็บอกผมว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะว่าจมูกผมเนี่ยมันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวออกมาแล้วมันไม่รอนะคือยังไม่ได้มีการ confirm กับผมด้วยซ้ำว่าจะมีการแถลงหรือเปล่าผมก็แล้วแต่น้องเลยนะครับคือจะหิวหรือไม่หิวเนี่ยผมไม่รู้แหละนะครับให้ดูพฤติกรรมกันเองดีกว่านะครับแต่ว่า สำหรับผมเองอะผมคิดว่าคงไม่ใช่
ก็ยังจะช่วยน้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือ ตอนแรกเนี่ยที่ผมช่วยเนี่ยก็คือทำความจริงให้ปรากฏกับสังคมเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยพอมีการโพสต์ไปแล้วเขาก็ได้มีการอ้างว่าไม่ได้มีการตบ พอบอกว่าไม่ได้มีการตบเนี่ยนะน้องก็เลยให้คลิปมาแล้วก็เปิดเผยนะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าตบหรือไม่ตบนะนอกจากคนที่มีอคติจริงๆนะอาจจะมองว่ามันคือแตะจริงๆก็ได้นะครับ
ครับแล้วพอ
ผมว่าหน้าที่ของผมในส่วนนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับส่วนน้องจะดำเนินการอะไรต่อหรือเปล่าก็คงจะไปให้น้องจัดการเอง
พี่ม้าแถลงเมื่อวานน้องได้พูดอะไรบอกว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรบ้าง
เขาได้บอกกับผมแล้วแหละว่าความจริงเป็นยังไงตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าได้มีการจะไปกินปูกันแล้วเขาไม่ไปก็ได้มีการตบหน้าเขานะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการคุยกันอีกหน่อยนึงแล้วพอดีน้องเขายังต้องทำหน้าต้องตัดไหมเขาเลยต้องจำเป็นที่ต้องคุยแล้วพอตอนหลังเขาติดต่อกับพ่อแม่พ่อแม่เขาไม่ยอมเขาเลยติดต่อมาหาผมนะครับแล้วก็เนี่ยทักแชทมาหาผมใน IG ษิทรา sittra.b นะปกติไม่ค่อยมีใครทักมาในนี้นะครับอันนี้ทักมาผมก็งงน้องบอกว่าเนี่ยผมโดนดาราดังตบที่เกาหลีผมก็เริ่มสนใจอยู่ว่าเรื่องอะไรนะก็เลยบอกเขาน้องว่าให้ส่งหลักฐานมานะครับน้องเขาก็ส่งอะไรต่างๆมานะครับผมก็จึงมีการเอาไปเผยแพร่ในสื่อมวลชนเนี่ยแหละนะครับ
มีดีนะฮะ
กินอาหารหมาเหรอ
พูดกันง่ายๆอย่างนั้นแหละพี่
ไม่เคยอันนี้ต้องไปถามคุณหนุ่มกรรชัยว่าเขาโดนบ่อยว่าถ้าคนโดนเนี่ยมันจะออกอาการยังไงเป็นอย่างผมตอนนี้หรือเปล่านะแต่ว่าจริงๆแล้วผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมเสร็จสิ้นแล้วอ่ะนะเขาขอให้ผมช่วยเหลือในเรื่องของตรงนี้นะคืออยู่ๆเนี่ยบางคนนะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไอ้คดี ใครสสอะไรตบกันทำไมถึงทนายตั้มถึงไม่ออกมาแถลงข่าวก็เขาไม่มาขอความช่วยเหลือจะให้ผมไปเสือกหรือไงนะอันนี้น้องเขาทักมาเขาขอความช่วยเหลือมาใน IG แล้วก็คุยต่อทางไลน์นะครับผมก็ให้ความช่วยเหลือตามที่เขาขอร้องมาแค่นั้นเองครับนะผมกับทางคนที่ก่อเหตุไม่ได้มีความแค้นอะไรกันส่วนตัวอยู่แล้วผมไม่รู้จักเขานะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าไม่จริงไงพอไม่จริงผมมีหลักฐานว่ามันจริงผมก็เลยต้องเอาให้ทุกคนเห็นนะครับ
แต่ว่าต่อจากนี้ก็คือจะนิ่งๆไว้ก่อนนะพี่ตั้ม
ก็ผมว่าไม่มีอะไรแล้วในคดีนี้นะครับมันจบแล้วก็บอกว่าอย่างที่บอกผมไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครกลับมาดังในเรื่องนี้นะครับ
ทางพี่ม้าได้ติดต่อมาหรือยัง
ไม่มีครับผม คนที่ก่อเหตุไม่เคยติดต่ออะไรมานะครับ
ถ้าสมมติว่าน้องตัดสินใจหลังจากนี้จะดำเนินคดีแล้วให้พี่ตั้มดูแล
อันนี้ต้องขอคิดก่อน แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหลังจากที่เราให้คำปรึกษาเอาง่ายนะผมบ่นน้องไปในไลน์เลยนะว่า มาหาพี่เนี่ยพี่แก้ให้เราทุกอย่างไม่ว่าจะคนสงสัยว่าถือของเนี่ยเป็นของผู้ที่ก่อเหตุหรือเปล่านะครับหรือเราเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเป็นอะไรกันหรือเปล่าพี่ตอบไปทุกอย่างแล้วแต่เราไปสร้างเรื่องใหม่แบบนี้พี่ก็ปวดหัวผมบอกตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะมาให้ผมช่วยเนี่ยมันก็ต้อง คือต้องร่วมมือกันในการที่จะทำงานนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปทำอะไรโดยที่ไม่ปรึกษากันก่อน นะครับ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องผ่านได้เราก็มองได้แต่ว่า ศักดิ์ศรีแล้วก็ความถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญนะฮะก็คดีต้อง เรียกผมตั้ง100 ล้านนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเยอะมากนะครับมีการส่งข่าวให้กับสำนักต่างๆแล้วก็มีการโพสต์ ในหลายๆกระทู้ของตัวเองซึ่งทำให้ผมรู้สึก มันไม่แฟร์แล้วก็ ทำให้คนหลายคนก็มานั่งคิดว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเดือดร้อนจังเลยทำธุรกิจยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมาถามตามความคืบหน้าครับ
ค่ะก็คือเรายังไม่ได้รับหมายเรียกอะไรเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกเมื่อกี้ท่านรองนะฮะท่านรองผู้กำกับก็บอกว่า ยังไม่จริงๆแล้วยังไม่ได้อยากจะเรียกนะฮะแต่ว่าต้องขอเอกสารมาเพิ่มก็ยินดีครับเพราะว่าเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราเคยพูดยังย้ำอีกทีว่าเราเคยเจอกันตามงานแต่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็ได้คุยกับคุณพรชัยซึ่งผมเองก็รู้สึกค่อนข้างแย่ตรงที่ว่าพอเวลาเขาไปออกรายการทีวีไปไหนต่อเขาก็บอกว่าเขามีอำนาจนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเมื่อเราไปขอกระทรวงพาณิชย์ดูมันก็จริงอย่างที่เราได้พูดไปเป็นหลักฐาน ก็คือคุณพรชัยเป็นเจ้าของหุ้นใหญ่ เกือบทั้งหมดเหลือให้อีก2คนคนละ1หุ้นซึ่งมีหุ้นทั้งหมด 120,000 หุ้น ท่านเป็นเจ้าของถึง 119,998 หุ้น แล้วผมพูดผิดตรงไหน นะครับส่วนการเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ ตัวเขาก็ไม่ได้เป็นคู่สัญญา ให้ดูไปแล้วนะฮะไม่ได้เป็นคู่สัญญา คู่สัญญาเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยเจอเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่เจอ ผมก็งงเหมือนกัน นะฮะทำไมผมถึงไม่เจอ ก็นั่นคือสาระอีกสาระหนึ่งซึ่งจะได้อธิบายบางส่วนไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเชื่อ นะครับเพราะแล้วการมาแจ้งความโดยผู้หญิงคนนี้ก็เอาจริงๆไม่ได้รับมอบหมายจากบริษัท ก็ถือว่าถ้าตามภาษาผมก็คือการแจ้งความ ไม่ได้นะฮะ
อืม
ไม่สามารถแจ้งความได้เพราะว่าขาดการมอบอำนาจ นะครับเพราะว่าขาดการมอบอำนาจแบบชัดเจน
อืม
ก็คือไม่มีลงบันทึกประจำวันก็ถือว่าไม่มีแล้ว
แต่เขาอยู่ในบอร์ดบริหารของ
อะไรนะ
เขาอยู่ในบอร์ดบริหารด้านนู้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นเพียงตำแหน่งที่เหมือนกับพนักงานที่จ้างมา
ค่ะ อ่า
อาจจะเป็น CEO หรือเป็นอะไรก็เป็นตำแหน่งได้
คดีอะไรคะที่เขาแจ้งมาวันนี้ค่ะ
แต่ อ๋อ
คดีมีหรือยังคะ
ก็มีเป็นคดีเรียกร้องค่าเสียหายเป็นอาญาก็คือเหมือนกับทำให้เขาเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยฮะวงเงิน100 ล้านบาท
ค่ะ
นะฮะที่เราสัมภาษณ์ไปกับอีจัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคดีอาญา
อืม
นะทำเป็นคดีอาญา นะเราก็ถ้าเราสู้ไม่ไหวแล้วเราเป็นจริงอย่างนั้นเขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องเรา
อืม
ตามที่เขาต้องการ
แต่เราสู้ไหวยังไงบ้างคะพี่ณวัฒน์
มันต้องไหวสิครับมันมั่นใจ
<laughs> มั่นใจว่า100 ล้านเราจะไม่สูญเสียเด็ดขาดเลยสักบาทเดียว
ไม่เสียครับยังไงก็ไม่เสียฮะเพราะว่าเราเองเราก็
อ่า
เราก็มีเอกสารของเรา
อืม
เรามีข้อเท็จจริงผมพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงคนที่ไม่พูดข้อเท็จจริง ก็จะต้องมาให้การทีหลังอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าคดีนี้ ผมก็ไม่อยากที่จะปล่อยผ่านตรงกรณีที่ว่ามีการพูดผ่านสื่อใหญ่บอกว่าคดีนี้จะไม่มีวันยอมจะไม่รับการขอโทษ แล้วก็อยากให้เป็นคดีตัวอย่างให้กับสังคมจะเอาให้ถึงที่สิ้นสุด คือ100 ล้านกับการโฆษณาไปเรื่อยๆ มันก็เจ็บพอสมควรแล้ว
อืม
คนไม่รู้ก็นึกว่าผมกลายเป็นคนไม่ดีไปตั้งแต่การโพสต์ว่าหมิ่นประมาท100 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะฟ้อง
ก็ทนนะฮะแต่ว่าพอมาพูดคำพูดว่าเอาให้ถึงที่สุดไม่รับการขอโทษ จะเอาให้เป็นคดีตัวอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมอันเนี้ยผมว่ามากกว่า100 ล้าน ผมก็เลยกลับมาว่าผมก็อยากเอาคดีนี้ให้ถึงที่สิ้นสุด แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างต่อสังคมแต่จะเป็นตัวอย่างอะไรต้องคอยติดตามครับ
ค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐกล่าวนอกรอบการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของ 30 ชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตที่กรุงบูคาเรสต์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่านาโตมีความกังวลต่อการดำเนินการนโยบายเชิงข่มขู่ของจีนไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลอันเป็นเท็จและการพัฒนาทหารที่รวดเร็วคลุมเครือซึ่งรวมถึงความร่วมมือกับรัสเซียอย่างไรก็ตามบลิงเคนยืนยันว่านาโตพร้อมเจรจาอย่างสร้างสรรค์กับจีนในทุกมิติที่เป็นไปได้และมีความยินดีทำงานร่วมกันกับรัฐบาลปักกิ่งเพื่อฝ่าฟันความท้าทายเผชิญร่วมกันถ้อยแถลงดังกล่าวโดยเจ้าที่การทูตหมายเลขหนึ่งของสหรัฐซึ่งเป็นสมาชิกของนาโตเกิดขึ้นหลังรัฐบาลโซลรายงานฝูงบินรบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียและกองทัพปลดปล่อยประชาชาติของจีนละเมิดเขตพิสูจน์ฝ่าป้องกันภัยทางอากาศของเกาหลีใต้แต่จีนและรัสเซียกล่าวว่าเป็นเพียงการลาดตระเวนร่วมกันเหนือทะเลญี่ปุ่นและทะเลจีนตะวันออกขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเผยแพร่รายงานว่าพัฒนาทางทหารของจีนที่มีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วจะเสริมสร้างให้ PLA มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองเพิ่มขึ้นจาก 400 หัวในปัจจุบันเป็น 1,000 หัวภายในปี 2573 และหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางใดจำนวนของหัวรบนิวเคลียร์ของจีนจะเพิ่มเป็น 1,500 หัวภายในปี 2578 ครับ
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th